สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานสินค้าชุมชนบ้านห้วยเดื่อนะคะ ก็จะเป็นแบบตลาดที่ขายของแบบว่าของป่าอาหารป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดห้วยเดื่อแล้วนะครับ ทาง ไปอุดรธานี เรามาจากหนองบัวลำภูครับผม ตลาดขายของ ป่านะครับ ร้านค้าชุมชนครับผม ครับ เดินเข้าไปดูกันครับผมมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
เพื่อนแล้วบ่เห็น
น้องงัวนะคะ100เออ อันนี้น้ำผึ้งนะคะ อยากซื้อของ
เราเรียกด้วย
ซื้อยังคะ
ไอ้ไม่บงครับบงหวาน
จ้า
<laughs> หน่อไม้อันบ่
ไม่บง
ปลูกก่อนเนาะ เสียกันจังไดล่ะ
พ่อกับแม่ซื้อ
มันมีทะเลนึงแม่มันมุนแหม
ไข่แม่เป้งนะคะ
มุนปุยเราก็ได้ทิ้ง
ดักแด้
ไปแกะปนกันบ้าง
ซื้ออีกแล้ว เอายังได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างคะตอนนี้
เห็ดไว้ดีจัง
ได้ไข่แล้วก็ผัก
หมื่นมา
ผักแล้วก็ไข่
อันนี้ไม่นึงนะ
เขาจีจ้ะ
เอาแม่เนี่ย
อุ้ยอันนั้นเฮ็ดอีหยังน่ะ แม่เห็ดตับเต่าจ้ะ
เอ็ดตับเต่าทูค่ะเป็นดอกตูมจ้ะ ดอกบานจะใหญ่มาก 10 บาทจ้า
ตามันเขียวด้วย หนู
อันนี้เป็นหวายค่ะ เป็น
หวาย
หวาย
น้ำยานางก็หรือตู้ก็
เป็นชุดเซ็ตค่ะ
ได้หลายอยู่ได้แล้วเนาะ เอาบ่
เอาซ้ำนี่กับพ่อมันหลายหลายจังหวัดผมไม่กินก็ได้หรอก มันว่าใส่หลายได้ล่ะ อ่ะเอาถุงตาถุง เฮ็ดไว้ดีเนาะเป็นชุดเป็นชุดมีชุดแกงเห็ดก็มีในเห็ด
อันนั้นเป็นน้ำไม้ค่ะเลยชุดแกงหน่อไม้
เกี่ยวบองน้องวัว
อาหารชั้นสูงนะคะ
ช่วงนี้ปลาอันเดียวกันครับ
อันเดียวกันครับผม อันนี้ก็จะไม่แน่ อันนี้ก็เพื่อว่าเพื่อกินมื้อหนาปลาผมนี่พี่บีบได้เลยบ่มีเปื่อยครับผมทุกตัวเลยบ่มีเปื่อยบ่มีเน่าบ่มีกินเน่าเน่าเปื่อยแล้ว
เขียดเลยเขียดหรืออึ่ง
พิเศษแล้วบ่เอ้ย
ที่ดอกกระเจียวที่ดอกกระเจียวแดง
กระเจียวขาวแล้วก็มาใหม่ๆเลยค่ะ เป็นยาด้วยค่ะ
เนี่ย เนี่ยปลารส
ปลารส ปลารสให้พ่อนะพ่อมา มีเงินพอบ่
เงินเลยไง
ต้องกินกับตำบักหุ่ง ใส่ว่าอันใด
อันนี้ไข่ปลา
แหมๆจักหน่อยไหมพ่อค่ะ ไข่ใส่จ้ะ กินข้าวสวยกับนี่บ่ฮะ
สองไม้
เฮ้ย ยืมเงินได้บ่นะ
ให้กระเป๋าเงิน
ก็คอยปัก
สแกนได้ป่ะครับนี่ป่ะ
สแกนไม่ได้ค่ะไม่มีสแกน
มีบ่มีเงินบ่
โอนได้
อ๋อโอนได้
เลือกเลยโม
โอนได้อยู่มัน เน็ตแม่โอนได้ใส่มะพร้าวกับปิ้งธรรมดา20 บาท
เอาอย่างเอาอย่าง เขาเอิ้นอีหยังจ้ะ
เปิดปิ้งปิ้งไส้มะพร้าว
อ๋อ
ปิ้งไส้มะพร้าว
แซ่บเป็นแต่แซ่บ
เฮียแตกเฮียแตก
ไม่ไหนกัน
ค่ะ
กระจับนี้ไม่ใช่กระจับนักมวยนะครับกระจับ
ไอ้มันเจ้าที่ว่ามันเหมือนควายอ่ะใช่ไหม
เออนั่นแหละ
กินข้างในมันแม่นบ่
จ้ะ
บ่เคยกิน
แต่กินข้างในค่ะ
เอาถุงหนึ่งจ้า ได้อะไรบ้างคะ
ได้
แต่อาหารปลา เนื้อปลาปลา เนื้อหายาก
ปลาส้มมี
น้ำเปล่าค่ะ
ครับ
เยอะมากอะ
คือมันนั่น
เยอะแยะไปหมด
วางนี่ค่ะ น้ำใหม่ใส่นอก
อ๋อนั่นกินไหมมุของกิน
กินเอามา
ของกินเอามา
เยอะมากมาก
นี่นะ
มาหอดตลาดห้วยเดื่อมาซื้อบักหุ่งหน่วยหนึ่งค่ะ ข้าวจี่ค่ะ มีข้าวเหนียวดำแล้ว
ไม่ได้จากบาท
ไม่ละ10 บาทจ้า
เอาไปกินเลย
มีกล้วยปิ้งนะพ่อ แม่วางกันพอเลย อันนี้ยังไม่ปลารส
เร็วพอ ของเยอะแยะมากมายนะคะ ได้หลายอย่าง
ซื้อออกพี่น้องซื้อ
ไปกลับบ้านกันจ้า
แกงหน่อไม้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาซื้อของแบบตลาดชุมชนห้วยเดื่อเฉยๆนะแบบ
แล้วไปตรงนี้
มีของป่านะคะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
ปิ้งปลา
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ของมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้วเนาะไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
มากินข้าวจี่ครับ
จี้คนเหนียวดำบ๊ายบาย